ล่อเลย
เราไปถอยด้วยว่ามันคือคำไม่ดูกันนี้ เออชอบกินเลยนั่น เออ
อันนี้อันหน้าบาท
ห้าบาท
ที่เรียกอันเรานี่ นอนอยู่บ้านเราเนี่ยแต่ก็นอนตั้งแต่ที่เจ็ดถึงที่ห้าเลยไปลูกเราก็คือต้องไปกินตายมาอยู่ก็ไปว่า รวมเจ้า
มา ถ้าศึกษามาเอาได้ที่
โอนกันนั่นเอง
เราไปมาหาหมอสูงนะลูกหลายมาชัด ตายทุกโรค แต่จริงนะลูกเราโก้แก้วนึงค่ะ
ไม่เยอะเลย
มาทุกวันนะจะมีมาใกล้ผ้าอยู่มั้ง
เหยียบตรงกลางนะครับขึ้นมาเลยอ่า ขึ้นมาเลยครับ ตัวหนึ่ง ห้องน้ำเนี่ยครับเอ่อครัวข้าวหอมเนี่ยครับตรงไปเลยซ้ายมือ ครับ เจ้าเดียวนะครับ
กับปีมาเที่ยวตรงคลองหรูดตรงเนี้ยมาเที่ยวเลยประทับใจได้บ้างครับ
ก็เป็นที่ท่องเที่ยวที่ว่าดูแลมันธรรมชาติครับ เพราะว่าคนที่ว่าเข้ามาจากต่างจังหวัดอย่างไรเขาก็ต้อง อยากมาที่คลองหรูด
อืม
เพราะคลองหรูดนี่มันดูแลมันธรรมชาติเพราะว่ามีการพายเรือ หรือมีเรือคายักให้ให้นักท่องเที่ยว พายเล่น ดูธรรมชาติ ด้านในเห็นว่าสวยสวยมาก
อืม
เพราะว่าข้างในมันเป็น รู้สึกว่าจะเป็นน้ำพุน้ำน้ำพุ
ครับ
พอเวลาเราตบมือมันจะมันจะน้ำมันจะดันดันขึ้นมาด้านใน
พี่รู้รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวตรงเนี้ยจากสื่อไหนครับ หรือว่า
ก็ตาม อ่า ตาม พื้นที่มันในข้าวข้อพื้นที่ในเมืองกระบี่เนี่ยครับว่าเออ
อืม
ทีนี้เขามีที่ท่องเที่ยวในเป็น ที่ท่องเที่ยวเปิดไม่ของรูทของรูท
ครับ
ตอนแรกผมก็มารู้จักว่าแต่ว่าเออลงมาอ๋อผมมาเที่ยวแล้วก็โอเค เห็นแล้วก็ดู จะได้น่าเที่ยวอยู่เป็นธรรมชาติดี
ปีปีเข้าใจความหมายของคลองหรูดไหมที่มาที่ไปอะ
ผมว่าคลองหรูดก็น่าจะว่าเป็นที่ <laughs> เป็นที่ว่าที่ว่า ให้เด็กลงเลยลงรูดลงลงลงจากด้านบนลงข้างล่างเลยวันนั้นเลย
ใช่ ครับรูดภาษาไทยก็คือการสไลด์ลงอะไรแบบนั้นนะ
<laughs> นั่นนะรูด สไลด์อะไรภาษาไทยบ้านเราก็ว่า
ครับ
รูดรูดลงรูดลง
เออ ครับ
<laughs> สับปะรดมังรัดมัง
วันวันนี้วันนี้มาเที่ยวไร่คนหน่อย
ก็วันนี้มามาก็สามสี่คนครับ
อืม
เพื่อ จะแนะนำให้น้องๆก็ได้เที่ยวเหมือนกัน
ครับ ครับหลังจากเอ่อนายกมาเปิดท่องเที่ยวตรงคลองหรูดเนี่ยบรรยากาศการท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นครับ คนมามากเดี๋ยวนี้
อืม คือส่วนใหญ่ก็ รู้จากข่าวที่ได้โปรโมทออกไป
ใช่ครับ
ทำให้ตอนนี้ทำให้กิจการเราดีขึ้นกว่าก่อนครับ
ดีขึ้นครับดีขึ้นกว่าเก่าครับ
อยากเชิญชวน นักท่องเที่ยวยังไงบ้างครับ
ก็ขอเชิญนักท่องเที่ยวเข้ามาในกระบี่ครับ มาเที่ยวคลองหรูดครับ
อืม
ตำบลหนองทะเลครับ
เรา จุดคลองหรูดมีจุดเด่นยังไงบ้างครับที่เราอยากจะเชิญชวนมีกิจกรรมอะไรบ้างให้ทำ
มีก็มีคลองน้ำใสนะครับ
อืม
น้ำน้ำเหมือนน้ำบาดาลนะครับ มันผุดขึ้นมา น้ำจะใสและเย็นมากครับ
ครับ
บรรยากาศก็คือธรรมชาติยังมีธรรมชาติอยู่